เร็วๆนี้คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยและขอไว้ไหมนะสวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกันในคลิปแบบ Pick a Card นะคะ คลิปนี้นะก็มีไพ่ทั้งหมด3ใบนะคะ ให้ทุกๆคนได้เลือกนะคะให้เลือกไพ่ใบที่คิดว่าเราเนี่ยนะคะ ชอบมากที่สุดได้เลยแล้วเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละใบเลยจ้า โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเฉลยกันทีละใบพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกใบนี้นะคะ คุณจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณขอหลายอย่าง คุณหวังค่อนข้างหวังหลายอย่างนะคะ ยังไม่เห็นนะคะว่าคุณจะได้ในเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะต้องลงมือทำด้วยนะคะ มันถึงจะบังเกิดผลได้เร็วอย่างที่คุณเนี่ยนะคะ เฝ้ารอไว้นั่นเองจ้าถ้ามัวแต่แบบ คิดนู่นคิดนี่อะไรแบบนี้เนอะมันก็ไม่บังเกิดผลไงคุณจะต้องลงมือทำด้วยถ้าคุณอยากจะให้สิ่งนั้นเนี่ยนะคะ สมหวังแล้วก็สำเร็จให้ไวกว่าเนี่ย คุณจะอยู่นิ่งไม่ได้นะมาคนที่เลือกใบที่2นะคะโอ้โหใบที่2นี่คล้ายๆกับใบที่1เลยค่ะคุณจะได้มาเพราะว่าแรงกำลังของคุณนะคะ คุณจะต้องลงแรงลงมือทำด้วยคุณถึงจะได้ในสิ่งนั้นที่คุณนะคะหวังคาดหวังไว้แน่นอนอย่างเช่นถ้าเป็นความรักใช่ไหมถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณไม่เข้าไปคุยไปพูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่มีทางได้สมหวังแล้วถ้าเกิดหวังเรื่องงานถ้าคุณไม่พยายามมากกว่านี้นะคะ คุณก็จะไม่สมหวังนั่นเองจ้ะเพราะฉะนั้นคนใบเนี้ยคุณจะสมหวังได้นะคะ คุณต้องลงมือลงแรงด้วยตัวของคุณเองด้วยจ้า มาคนที่เลือกใบนี้นะคะใบสุดท้าย The Death ถ้าเป็น Death ไม่ต้องกลัวนะสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมาตลอดนะคะกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ ไม่แน่ว่าเร็วๆเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะ ได้รับสิ่งที่คุณคาดหวังและช่วงที่คุณรอช่วงที่คุณแบบ กำลังคิดไม่ตกหรือคิดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะหรือเฝ้ารออะไรบางอย่างเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดนะคะกำลังจะจบลงนะคะแล้วคุณอาจจะได้เจอได้รับกับสิ่งที่คุณเฝ้ารอแล้วก็ขอไว้นั่นเองจ้าและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ